สวัสดีครับน้องๆที่รักการทำงานทุกท่านครับน้องๆที่รักวันนี้มาพบกับไคเซนโดสครับผม วันนี้เป็นวันที่ เท่าไหร่แล้ววันที่สิบแล้วนะครับอืมแป๊บเดียวจะอยู่สงกรานต์แล้วนะครับก็เลย เอ่อได้มีโอกาสเอาไคเซนโดสนะครับมาคุยกันต่อนะครับน้องไคเซนโดสครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพี่เอาตัวอย่าง report นะครับก็คือโครงสร้าง report ของ รายงานไคเซนนะครับที่พี่เล่าให้ฟังนะครับไคเซนมันมี เอ่อสามเลเวลโอเคไหมเลเวลแรกก็คือ เป็นแบบเลเวลแบบง่ายๆเลยนะครับ basic เราเรียก small ไคเซนดีกว่านะครับอันนี้ นะครับมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะของของเรื่องในองค์กรทั้งหมดนะครับก็คือทำง่ายๆก็คือเขียนแค่ว่าหัวข้อ นะครับหัวข้อเรื่องอะไรจุดประสงค์อะไรโอเคไหมครับแล้วก็ถ่ายรูป before นะครับถ่ายรูป after นะครับแล้วก็บรรยายว่าเอ่อก่อนหน้านี้มันมันสกปรกนะครับแล้วก็ ทำให้เราสัญจรไปมายุ่งยากแขกใครไปมาน่าเกลียดน่ากลัว อะไรพวกนี้นะครับเราก็ ทำความสะอาดให้มันสะอาดขึ้นนะครับแล้วก็ต่อไปนี้เราจะจัดเวรทำความสะอาดทุกวันทุก สิบหกนาฬิกาอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับมันนี่เป็นไคเซนแบบง่ายๆนะครับก็ใส่ที่ถ้าเป็นไคเซนที่เป็น big ไคเซนขึ้นมานะครับก็มีหกขั้นตอนนะครับนี่ไม่ได้พูดบ่อยเหลือเกินนะครับเดี๋ยวเวลาเอาเรื่องมาโชว์เดี๋ยวค่อยพูดซ้ำเนาะซ้ำไปซ้ำมาบางทีน้องเบื่อเหมือนกัน นะครับกับอีกเลเวลหนึ่งนะครับเป็นเลเวลที่ผู้บริหาร ต้องเข้ามาร่วมทำด้วยโอเคไหมครับนอกจากผู้บริหาร ต้องมี ความรับผิดชอบนะครับในการให้การสนับสนุนในการทำกิจกรรมไคเซนของทีมงานนะครับที่ทำกันอยู่ในองค์กรผู้บริหารยังต้องทำไคเซนด้วยนะครับซึ่งเรื่องที่ผู้บริหารต้องทำนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญเป็นเรื่องที่ต้องใช้เงินเยอะ นะครับเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องชื่อสูงชื่อเสียงของบริษัทเป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจ ลงทุนอะไรก็แล้วแต่พวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริหารก็ต้องทำไคเซนเหมือนกันต้องต้องรับผิดชอบเหมือนกันโอเคไหมครับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเป็นความรับผิดชอบ ของทุกคนในองค์กรครับผมทีนี้วันนี้พี่จะยกตัวอย่างเมื่อกี้ก็ยกจริงๆยกบ่อยๆนะครับว่าพื้นสกปรกก็ ก็อะไรครับ ก็ กวาดพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะทีนี้นะครับพี่ยกตัวอย่างว่า สมัยก่อนในองค์กรของพี่เนี่ยนะครับมัน มันจะมี การประชุม นะครับระหว่าง โรงงานที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับกับบริษัทแม่ที่อยู่ในกรุงเทพ คุยกันอย่างเงี้ยนะครับพี่ไม่ยก ว่าบริษัทอะไรนะครับปรากฏว่าพี่ก็ต้องเดินทาง นะครับทุกวันจันทร์พี่ก็ต้องเดินทางไปร่วมประชุม นะครับโดยเขาเริ่มประชุมกันสิบโมงเช้านะครับพี่ก็ต้อง ไป นะครับบ้านพี่อยู่ระยองใช่ไหมพี่ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร นะครับแล้วก็ไปประชุมกับเขาตอน ตอนสิบโมงเช้านะครับซึ่งพี่ก็ต้องออกไปแต่เช้าเลย นะครับเราก็ คนที่เป็นอย่างเงี้ยก็เยอะแยะนะครับมาจากต่างสาขานะครับบริษัท เป็นบริษัทใหญ่นะครับมี องค์กร นะครับที่ที่อยู่ภายใต้บริษัทแม่ที่ต้องมาประชุมกันเนี่ย นะครับ เป็นสิบบริษัทเลยเห็นไหมครับงั้นก็ต้องมานั่งประชุมกับพวกฝ่ายขายฝ่ายอะไรพวกเนี้ย นะครับพี่เขาอยู่ฝ่ายโรงงานก็ต้องเข้าไปประชุมกับเขานะครับทุกวันจันทร์นะครับทีนี้ เราก็รู้ว่าเอ้ยมันมันเสียทั้งค่าเดินทางมันเสียทั้งเวลา นะครับแล้วมันก็เกิดความไม่ปลอดภัยด้วยอ่ะอันนี้คือหลักการและเหตุผลนะเห็นไหมครับต้องประชุมไหมต้องประชุมนะครับแต่ว่าการที่เราจะต้องเดินทางประชุมที่บริษัทแม่เนี่ยมันทำให้เราเสียเวลาโอเคไหมครับเสียการเดินทางไม่ปลอดภัย โอเคไหมครับอ่ะทีนี้เขาก็เลยลงทุน นะครับก็เลยทำไคเซนเรื่องนี้นะครับไคเซนเรื่องคือว่า จะให้ ทุกคนประชุมกันเนี่ยผ่านระบบ ระบบที่ทันสมัยนะครับผ่านเทคโนโลยี นะครับตอนแรกเราก็ทำ teleconference นะครับมี กล้องมีอะไรแล้วแต่นี่ผ่านระบบสายโทรศัพท์แล้วก็ ผ่านระบบ ทีวี นะครับนะเป็น ที วี conference เนี่ยเราอยู่ในทีวีอะไรพวกนี้เห็นไหมครับอ่ะพอต่อมาสมัยใหม่ขึ้น นะครับผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับเราก็พอดีของเราเนี่ยนะครับซื้อ เอ่อ Microsoft สามหกห้า ด้วยนะครับตอนนี้เราก็ใช้ระบบ Teams อยู่ Microsoft Teams นะครับซึ่งก็ work ดี เห็นไหมครับมัน work ดีมันก็จะทำให้เรา ไม่ต้องเดินทางนะครับพี่ก็ไม่ต้องตื่นแต่มืดไปขับรถไปกรุงเทพเพื่อไปประชุมเขาสิบโมง นะครับจะสโลสเลไม่ปลอดภัยประชุมเสร็จก็กลับมา อะไรพวกนี้นะครับพี่ก็ มาทำงานตามปกตินะครับที่โรงงานระยองโอเคไหมครับเสร็จแล้วพี่ก็ ยังไงต่อครับพี่ก็ ถึงเวลาสิบโมงถูกไหมครับพี่ก็ ก็แค่ต่อจอย เข้ามานะครับในที่ประชุมมาทุกคนก็เห็นกันหมดก็สวัสดีกันตอนนี้ก็ work สุดๆนะครับมานะครับเห็นไหมครับอ่ะอันนี้เป็นเป็นเป็น เป็นไคเซนแบบง่ายๆเหมือนกันอ่ะพี่เรียก small ไคเซนถึงแม้ว่าผลลัพธ์ที่มันออกมาเนี่ยมันจะค่อนข้าง big เลยแหละนะครับมันทำให้คนผู้บริหารจำนวนมากเนี่ยไม่ต้องเดินทาง นะครับก็ไม่ต้องเบิกค่าน้ำมันไม่ต้องเสียค่าอะไร นะครับอ่าเพราะงั้นเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดี ใช่ไหมครับเป็นตัวอย่างที่ดีกับ กับองค์กรอื่นๆนะครับทีนี้ซอฟต์แวร์ที่รองรับเรื่องพวกนี้สมัยสมัยใหม่เนี่ยมันก็ก็มีฟรีก็มีก็มีนะครับยกตัวอย่างเช่นระบบ Zoom นะครับก็เยอะแยะนะครับ Google Meeting อะไรพวกนี้เขาก็มีนะครับเราก็ไปใช้บริการเขาก็ได้มันก็จะทำให้เราลด ค่าใช้จ่ายลดเวลาต่างๆนะครับอืมก็สะดวกสบายขึ้นอ่ะทีนี้เราก็ลองไปเขียนแบบฟอร์ม เข้าแบบฟอร์มไม่ง่ายนะครับ before กับ after ดูนะครับ before คือทุกคนต้องเดินทางตรงนี้นะครับอ่ะ นับ after ก็คือ เห็นกันอยู่บน ระบบเทคโนโลยีโอเคไหมครับผ่านอินเทอร์เน็ต นะครับ ผลที่ได้ก็คืออะไรนะครับประหยัดค่าเดินทาง ไม่ต้องเบิกค่าน้ำมัน นะครับมีความปลอดภัยประหยัดเวลา อะไรพวกนี้นะครับได้เยอะไปหมดเลยนะครับจริงๆเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องไคเซนเล็กๆนะครับว่าคิดว่าหลายๆบริษัททำอยู่นะครับผมก็บริษัทไหนที่จะเอาไปเป็นตัวอย่างไปเอาไปเป็นแรงจูงใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยน้องๆก็เอาไป ลองทำกันดูนะครับแล้วเดี๋ยววันอื่นๆพี่มีเรื่องอื่นๆมาอีก สามสี่ร้อยเรื่องมีหมดเลยมีทั้งไคเซนเล็กไคเซนใหญ่ นะครับที่ทำเป็นกลุ่มต่างๆนะครับปรับปรุง efficiency เดี๋ยวพี่เอามาแสดงให้ดูว่าเขาเขาคิดกันแบบไหนนะครับเขาระดมความคิดกันแบบไหนเราได้ผลออกมาเป็นไงค่อยๆทยอยออกมานะครับโอเคไหมครับเพราะงั้นต่อไปธีมนะครับของไคเซนโดสเนี่ยจะเริ่มออกมาในแนวที่ว่าเราจะมี best practice มีตัวอย่างให้พวกเราได้ดูกันแล้วนะครับถือว่า ดีใจนะครับว่าที่ได้เริ่มเอาตัวอย่างมาให้น้องๆดูนะครับแล้วก็ ช่วงสงกรานต์นะครับเราอาจจะเบรกๆกันนิดนึงนะครับโผล่มาให้กันดูบ้างอะไรเนี่ยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่สม่ำเสมอทุกวันนะครับบอกว่าน้องๆก็จะไปเที่ยวกันด้วยอะไรเงี้ยนะครับขณะที่พี่ก็เตรียมวางแผนเตรียม material ต่างๆนะครับที่จะเอามาทำคลิปทำอะไรให้น้องๆเพื่อการมีคุณภาพด้วยนะครับก็อาจจะขอไปกันไว้ก่อนล่วงหน้านะครับว่าจะไม่สม่ำเสมอแต่พี่จะโพสต์ไว้จะโพสต์ทุกวันนะครับเพื่อให้เราเราเอ่อ มีกำลังใจมี เพื่อน นะครับในการช่วยคิดช่วยพวกเราทำงานนะครับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับน้องๆครับ